同学们好 สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้มาเรียนภาษาจีนกับหลินเหล่าซือในบทที่สอง第二课今天气温多少度今天气温多少度วันนี้อุณหภูมิกี่องศา แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูว่าในบทนี้เราจะเรียนอะไรบ้าง หนึ่ง เรียนรู้คำศัพท์บทที่สอง แล้วอ่านออกเสียงตาม สอง อ่านบทสนทนาพร้อมแปลภาษาไทย และ สาม เราจะมาทำแบบฝึกหัดบทที่สอง ในหน้าที่ สิบสองถึงสิบหก ค่ะ ส่วนช่องทางการส่งนะคะ ก็ใน Facebook กลุ่มป หก ของนักเรียนนะคะเรามาดูคำศัพท์นะคะ คำศัพท์ในหน้าที่ สิบแปด นะคะ นักเรียนเปิดหน้าที่ สิบแปด你们跟老师读 พวกเธออ่านตาม老师凉快凉快แปลว่าเย็นสบาย凉快凉快เย็นสบาย暖和暖和แปลว่าอบอุ่น你们跟老师读暖和暖和อบอุ่นคำต่อไปนะคะเซี่ย雪เซี่ย雪แปลว่าหิมะตก你们跟老师读下雪下雪หิมะตกตาเหลตาเหลฟ้าร้อง你们跟老师读打雷打雷ฟ้าร้อง气温气温แปลว่าอุณหภูมิ你们跟老师读气温气温อุณหภูมิ多少多少กี่เท่าไหร่你们跟老师读多少多少กี่เท่าไหร่ 度度องศา你们跟老师读度度องศา零下零下แปลว่าติดลบ你们跟老师读零下零下ติดลบ天气预报天气预报แปลว่าพยากรณ์อากาศ你们跟老师读天气预报天气预报พยากรณ์อากาศ香港香港แปลว่าฮ่องกง你们跟老师读一遍香港香港ฮ่องกงค่ะต่อไปเรามาอ่านคำศัพท์ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะเหลียงควายเหลียงควายเย็นสบายหนวนหัวหนวนหัวอบอุ่นเสี่ย雪下雪หิมะตกตาเหลตาเหลฟ้าร้อง气温气温อุณหภูมิ多少多少กี่เท่าไหร่ตู้ตู้องศาจั่วโย่จั่วโย่ประมาณ零下零下ติดลบ天气预报天气预报พยากรณ์อากาศ香港香港ฮ่องกง你们跟老师读一遍นักเรียนทุกคนอ่านตาม老师ในภาษาจีนอีกครั้งนะคะ凉快凉快暖和暖和下雪下雪打雷打雷气温气温多少多少度度左右左右零下零下天气预报天气预报香港香港อ่ะไม่ยากเลยใช่ไหมคะให้เด็กๆทุกคนลองฝึกออกเสียงนะคะ好，现在你们打开书第十五页นะคะตอนนี้ให้นักเรียนทุกคนเปิดมาหน้าที่สิบห้านะคะเราจะเรียนเรื่องฝึกสนทนา说一说นะคะฝึกสนทนา说一说好你们可以读拼音吗นักเรียนอ่านพินอินได้ไหมคะอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมๆกัน今天气温多少度？今天气温多少度？今天แปลว่าอะไรคะอ่า今天แปลว่าวันนี้นะคะ气温气温แปลว่าอุณหภูมิ多少度多少度แปลว่ากี่องศาดังนั้นประโยคนี้จะแปลว่าวันนี้อุณหภูมิกี่องศาใช่ไหมคะให้นักเรียนเขียนแปลลงไปในบทสนทนาในหน้าที่สิบห้าได้เลยนะคะอ่ะอ่านตามเราเราชื่ออีกครั้งหนึ่งค่ะ今天气温多少度？今天气温多少度？วันนี้อุณหภูมิกี่องศาเรามาดูประโยคต่อไปเลยนะคะ今天气温二十八度到三十五度。今天气温二十八度到三十五度อ่ะเดี๋ยวเรามาแปลทีละตัวนะคะ今天แปลว่าวันนี้นะคะ气温แปลว่าอุณหภูมินะคะ二十八ยี่สิบแปดตู้แปลว่าองศาเต้าแปลว่าถึง三十五度สามสิบห้าองศาดังนั้น今天气温二十八度到三十五度ประโยคนี้เราจะแปลว่าอย่างไรคะนักเรียน อ่า เราก็จะแปลว่าวันนี้อุณหภูมิ ยี่สิบแปด องศาถึง สามสิบห้า องศานั่นเองค่ะอ่ะ ใครตอบถูกให้เขียนลงไปได้เลยนะคะ ค่ะ เรามาดูประโยคต่อไปนะคะ明天气温多少度คำถามเหมือนเดิมเลยแตกต่างแค่คำว่า明天เท่านั้นเองนะคะ明天气温多少度明天แปลว่าพรุ่งนี้气温แปลว่าอุณหภูมิ多少度แปลว่ากี่องศาดังนั้นประโยคนี้เราก็จะแปลว่า พรุ่งนี้อุณหภูมิกี่องศา อ่ะเมื่อถามถึงพรุ่งนี้นะคะในอุณหภูมิเราก็จะตอบเป็น明天气温三十二度到三十八度明天气温三十二度到三十八度อ่ะเดี๋ยวให้นักเรียนลองแปลดูนะคะ อ่ะเราก็จะแปลว่า พรุ่งนี้ อุณหภูมิ สามสิบสอง องศาถึง สามสิบแปด องศา พรุ่งนี้อุณหภูมิ สามสิบสอง องศาถึง สามสิบแปด องศา ค่ะเรามาดูบทสนทนาต่อไปเลยนะคะ今天热不热？今天热不热？今天แปลว่าวันนี้热แปลว่าร้อน热不热เป็นคำถามแปลว่าร้อนไม่ร้อนหรือร้อนไหมก็ได้ในประโยคนี้เราจะแปลว่า วันนี้อากาศร้อนไม่ร้อนหรือวันนี้อากาศร้อนไหมก็ได้นะคะ ต่อไป不热不热今天二十六度左右今天二十六度左右นะคะ今天แปลว่าวันนี้二十六度แปลว่ายี่สิบหกองศา左右แปลว่าประมาณดังนั้นอากาศร้อนไหมคะเขาบอกว่า不热อ่าแปลว่าไม่ร้อนนะคะอากาศอุณหภูมิประมาณยี่สิบหกองศานั่นเองประมาณยี่สิบหกองศา เรามาดูประโยคสุดท้ายนะคะเรามาดูประโยคสุดท้ายในหน้าที่สิบหก今天冷吗今天冷吗今天แปลว่าวันนี้冷แปลว่าอะไรคะนักเรียน冷แปลว่าหนาวงั้นเขาถามว่าวันนี้ หนาวไหมอ่าวันนี้อากาศหนาวไหม เขาตอบว่ายังไงคะ今天很冷今天很冷零下三度零下三度อากาศเป็นยังไงคะวันนี้อ่า很冷แปลว่าหนาวมาก零下แปลว่าติดลบติดลบเท่าไหร่คะนักเรียน สามองศาดังนั้นอากาศหนาวมากเลยติดลบสามองศา อ่ะต่อไปนะคะเรามาทำแบบฝึกหัดให้นักเรียนนำหนังสือแบบฝึกหัดนะคะในบทที่สองนะคะหน้าที่ สิบสองขึ้นมาค่ะ อ่านักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่สิบสองนะคะในบทที่สอง今天气温多少度นะคะบทที่สองเราจะเรียนเรื่องวันนี้อุณหภูมิกี่องศานั่นเอง ในข้อที่หนึ่งนะคะจงวงกลม จงวงกลมคำศัพท์ที่ได้ยิน นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเฉลยพร้อมๆกันเลยนะคะแต่ก่อนอื่นอ่ะเราซื้อออกเสียงว่าอะไรให้นักเรียนวงกลมนะคะ 一热一热二凉快二凉快三暖和三暖和四下雪四下雪好，你们再听一遍，你们再听一遍พวกเธอฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ一热一热二凉快二凉快三暖和三暖和四下雪四下雪นักเรียนคงจะทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเฉลยกันเลย ข้อที่หนึ่ง 热ตรงกับภาพไหนคะ อ่า ข้อ B นั่นเองนะคะ ให้นักเรียนวงกลมลงไปได้เลย ข้อ B ต่อไป ข้อที่สองเหลียงไข่เหลียงไข่แปลว่า เย็นสบาย ดังนั้นภาพไหนที่บ่งบอกว่าเย็นสบายคะ อ่า รูป B นั่นเอง ต่อไปข้อที่สามหนวนฮัวหนวนฮัวหนวนฮัวแปลว่าอะไรคะนักเรียน อ่า แปลว่าอบอุ่น ดังนั้นภาพไหนที่แปลว่าอบอุ่นคะ A B หรือ C อ่า C นะคะ ต่อไปข้อที่สี่เซี่ยเฉวยเซี่ยเฉวยแปลว่า หิมะตกนั่นเอง ดังนั้นภาพที่เป็นหิมะตกนั่นก็คือภาพ A ค่ะให้คะแนนตัวเองไปเลยนะคะ ตรวจถูกเลย ใครถูกตอบถูก ตรวจถูกได้เลยนะคะ ใครผิดแก้ไขให้ถูกต้องต่อไปนะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบสาม นะคะ จากไคชูตี้ชิซานเย่นะคะ ข้อที่สอง เลือกอักษรจีนมาเติมให้ตรงกับตัวพินอินที่กำหนดให้นะคะ เลือกอักษรจีนมาเติมให้ตรงกับตัวพินอินที่กำหนด อันนี้หลี่เหล่าชื่อจะให้เวลาพวกนี้ได้เติมลงไปก่อนนะคะ อ่ะเด็กๆได้ทำเสร็จแล้วเรามาเฉลยพร้อมๆกันเลยนะคะคำแรกคือคำว่าเวิน ต่อไปนะคะ ตัวนี้อ่านว่า ตัว ตัว ใครถูกตอบถูกได้เลยนะคะข้อต่อไปคือคำว่าเร่อ เร่อ ตัวต่อไปนะคะหนวน หนวน เหลียง เหลียง 少少雪雪冷冷ต่อไปนักเรียนเปิดมาหน้าที่ สิบสี่ นะคะ 打开练习册第十四页นะคะ ในข้อที่สาม โยงเส้นจับคู่แล้วเติมคำตอบลงไปในวงเล็บพร้อมเขียนพินอินนะคะ ฟังโจทย์ใหม่อีกครั้งหนึ่งโยงเส้นจับคู่แล้วเติมคำตอบลงไปในวงเล็บพร้อมเขียนพินอิน อ่ะเรามาดูตัวอย่างนะคะ อ่ะคำว่าต่านะคะจับคู่กับคำว่าเหลยดังนั้นตาเหลยนะคะเขียนภาษาจีนในวงเล็บนะคะตาเหลยแล้วเขียนพินอิน นะคะให้เรียบร้อยหรือเราชื่อให้เวลาสองนาทีค่ะ อ่าโอเคไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมๆกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ตัวนี้เหลียงนะคะ จับคู่กับคำว่าควายเหลียงควายเหลียงควายข้อที่สองหนวนฮัวหนวนฮัวหนวนฮัวข้อที่สามเซี่ย雪เซี่ย雪เซี่ย雪และข้อที่สี่ค่ะ气温气温气温อ่ะต่อไปนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่สิบห้านะคะ ในข้อที่สี่จงเลือกประโยคแล้วนำมาเติมตามความหมายของภาพนะคะ เรามาดูในกรอบสี่เหลี่ยมกันก่อนนะคะ ข้อหนึ่ง清迈今天阴气温二十四度清迈今天阴气温二十四度清迈แปลว่าเชียงใหม่今天阴阴หมายถึงยินเทียนหมายถึงครึ้มฟ้าครึ้มฝนจินเทียนยินหมายถึงวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน气温อุณหภูมิ二十四度ยี่สิบสี่องศา ตรงกับรูปภาพไหน นักเรียนเอาคำตอบมาตมาเติมให้ตรงกับภาพได้เลยนะคะ ข้อที่สอง北京今天有大雪，气温零下三度。北京今天有大雪，气温零下三度。北京แปลว่าปักกิ่ง วันนี้มีหิมะตกหนัก 气温零下三度แปลว่าอุณหภูมิเนี่ยติดลบสามองศา ข้อที่สาม香港今天多云，气温二十五度。香港今天多云，气温二十五度。香港แปลว่าฮ่องกง วันนี้มีเมฆมาก อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศา ข้อที่สี่曼谷今天晴，气温三十二度。曼谷今天晴，气温三十二度。ม่านกู่แปลว่ากรุงเทพ วันนี้อากาศท้องฟ้าปลอดโปร่ง อุณหภูมิ สามสิบสอง องศา ลินเราชื่อก็อ่านและก็แปลให้นะคะ ให้นักเรียนนำคำตอบที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนั้น มาเติมให้ตรงกับความหมายของภาพและในแบบฝึกหัดในหน้าที่ สิบหก นะคะ ให้นักเรียนฝึกเขียนและก็จำคำศัพท์นะคะในวันนี้หลินเหล่าชื่อก็ขอตัวลาไปก่อน ให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะ ในแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบสอง ถึงหน้าที่ สิบหก นะคะ ในกลุ่ม Facebook ของป หก สำหรับวันนี้ลาก่อนค่ะนักเรียนทุกคน ใจเจียน